สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน map ที่เขาจะให้เรานะครับเผชิญหน้ากับความกลัวต่างๆ มาดูกันว่าพี่เทพจะผ่านไปได้หรือไม่นะครับ ไปดู เฮ้ยน้อง พี่ live stream ทุกวันตอน2 ทุ่มอย่าลืมมาดูพี่ด้วยเว้ย เข้าใจเปล่ามาดูพี่ด้วย โรคกลัวความสูง โรคกลัวความสูงนะมีใครกลัวความสูงบ้างไหม โรคกลัวความสูงมันมีให้เลือกด้วยอะ teleport สำหรับพี่คือพี่กลัวความสูงนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าในเกม Roblox จะกลัวหรือเปล่านะ เว้ยสูงอยู่นะทุกคน เฉยๆนะทุกคน เรื่องความสูงในแบบใน Roblox อะเฉยๆนะ ถือว่านี่เดี๋ยวมองไปข้างล่างด้วยเว้ย มองไปข้างล่างด้วยมีใครกลัวความสูงบ้างไหมคอมเมนต์บอกกันได้นะ สำหรับพี่คือเฉยๆนะ ใน Roblox อะแต่ในชีวิตจริงคือกลัวอยู่นะ แต่ใน Roblox เฉยๆชิวๆครับน้องๆชิวๆบอกเลยความกลัวนี้ทำอะไรพี่ไม่ได้นะ
Easy.
แล้วมันวิ่งไม่ได้เหรอวะมันวิ่งไม่ได้เหรอ จะวิ่งโชว์น้องๆสักหน่อย เว้ย สูงไปอีกว่ะทุกคน ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปนะครับชิวๆนะเว้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น แค่อย่าหลุดโฟกัสก็พอ ใกล้ผ่านแล้วทุกคน มีเสียงแบบลมตีแล้วด้วยอ่ะให้รู้แบบว่ามันเป็นความสูงอ่ะทุกคน สวยผ่าน ถือว่าสบายๆนะครับสำหรับความกลัวแรกนะ กลัวสถานการณ์ที่ทำให้วิตกกังวลป้ายมันเล็กจังวะ สถานการณ์ที่ทำให้วิตกกังวลคืออะไรอ่ะทุกคน มาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับเข้ามาแล้วนะมันคืออะไรอ่ะทุกคนมันคือทางยาวๆดำๆแคบๆหรอ มีใครกลัวไหมทุกคนมีใครกลัวไหมเจอทางแบบยาวๆอย่างเงี้ยทุกคน สำหรับพี่พี่ก็ยังเฉยๆอยู่นะ ยังเฉยๆอยู่นะทุกคน สำหรับพี่คือไม่ได้กลัววิ่งได้ทุกคนวิ่งได้แบบนี้สบายเลย ไม่ได้รู้สึกกลัวนะแบบทางยาวๆอะไรอย่างเงี้ยมีใครกลัวไหมมีใครกลัวไหมทางยาวๆแบบเนี้ยคอมเมนต์บอกกันได้นะ ทางตันว่ะทุกคน สำหรับพี่คือเฉยๆนะ หรือว่าพี่แบบไอ้นี่ด้วยวะทุกคน คนปกติเขาน่าจะกลัวกันป้าทางยาวๆแบบเนี้ยแต่พี่แบบเฉยๆอะทุกคน เฉยๆมากเลยนะถ้าเกิดแต่ถ้ามีตัวอะไรมาไล่ก็อาจจะกลัวอยู่นะทุกคน ถามว่าในโลกความเป็นจริงกลัวไหมถ้าเกิดแบบว่าเดินคนเดียวแล้วแบบเจอทางยาวๆแบบนี้ก็อาจจะแบบรู้สึกเหงาๆวังเวงวังเวงนิดนึงนะ วิได้กุญแจแล้วทุกคน ได้กุญแจแล้ว เฮ้ยทางออกมันอยู่ไหนวะเฮ้ย เสียเวลานะครับบอกเลย map แบบนี้ทำอะไรพี่ไม่ได้นะเออทำอะไรพี่ไม่ได้นะพี่บอกตรงนะ ชื่อก็บอกอยู่ว่าพี่เทพเออชื่อก็บอกอยู่ว่าพี่เทพแค่นี้ทำอะไรพี่เทพไม่ได้หรอกครับปะ ไหนอะ โลกกลัวที่แคบเอ้ยใครกลัวที่แคบบ้างทุกคน พี่กลัวที่แคบอยู่นะเออกลัวที่แคบอยู่นะสำหรับพี่อะ ไม่ชอบอะไรที่มันแบบอึดอัดอะไม่ชอบนะทุกคนสำหรับพี่คือพี่กลัวอยู่นะที่แคบอะแต่ว่า ไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะทุกคน อะไรอะเหมือนเขาให้ไฟฉายเรามาด้วยนะทุกคน ให้ไฟฉายเรามาด้วยแล้วแบบ เหมือนเราอยู่ในท่อระบายน้ำหรือท่ออะไรสักอย่างอะ แล้วแบบเหมือนอยู่ในท่อระบายน้ำป่ะที่มีไฟฉายอะ อันนี้แคบแล้วเหรอทุกคน เขาวงกตอีกแล้ววะ สำหรับพี่คือวิแคบจริงเหรอทุกคน สำหรับพี่คือที่แบบแคบแล้วแบบกลัวมากๆก็คือแบบว่า แคบจนแบบไม่มีที่หายใจอะไรอย่างนั้นถึงจะกลัวนะทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นทางที่ยังเดินได้ยังขยับตัวอะไรได้อย่างเงี้ยไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่นะ ต้องแบบแคบแบบแคบจริงๆอะถึงจะกลัว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยยังเฉยๆอยู่ มันให้เราทำอะไรวะทุกคน ให้เดินตามท่อสีแดงนี่ไปหรือเปล่าวะ มีผีหรือเปล่าวะถามอย่างนี้ดีกว่ามีผีหรือเปล่าวะเนี่ย มีผีหรือเปล่าวะ มีผีมาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยวิเจอกล่อง เฮ้ยมีผีจริงด้วย มีผีจริงด้วยทุกคน แต่พี่ไม่กลัวนะ กลัวหน่อยก็ได้เอ้ยพี่เรียบกลัว หนีก่อนดีกว่า วินี่ไงทางออก
Nope.
ไอ้เฮียนี่มาทางเดิม หลงทางยังต้องหาทางออกแต่หลงเธอมาตลอดไม่อยากเจอทางออกเลยอื้อหือเอาเรื่อง เฮ้ยหรือว่าต้องตามไฟไปวะทุกคนเอ้ยนี่ไงทางออก ความกลัวต่อไปนะครับกลัวเครื่องจักร กลัวหุ่นยนต์ไหมเออ หุ่นยนต์น่ากลัวนะทุกคนมีใครกลัวไหมแบบหุ่นยนต์ยึดครองโลกอะไรอย่างเงี้ยพวกคนเหล็กทรานส์ฟอร์เมอร์อะไรอย่างเงี้ย มีใครกลัวไหมมีใครกลัวไหมเออ อะไรวะเนี่ยห้องอีกแล้วเหรอทุกคน เข้ามามันจะมีแต่ห้องหรือไงวะมันจะมีแต่ห้องให้กูวิ่งหรือไงวะเฮ้ยนี่มัน map วิ่ง simulator หรือเปล่าวะ เปลี่ยนชื่อแมปแม้จากจำลองความกลัวเป็นจำลองการวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เออน่าจะดีกว่าไหม แม่งให้กูวิ่งอย่างเดียวเลยเออได้กุญแจอีกแล้วประตูอยู่ไหนก่อน วิ่งหาประตูอีกแล้ว วิ่งแม่งทั้งคลิปอะทุกคน เปลี่ยนชื่อแมปเป็นจำลองการวิ่งดีกว่าเออถ้าจะให้วิ่งเยอะขนาดเนี้ยกลับมาที่เดิม หรือว่ามันจะเอาหุ่นยนต์มาไล่เราวะทุกคน มันจะเอาหุ่นยนต์มาไล่เราหรือเปล่าทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกเออ แค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก นี่ไงทางออก เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์ก็เฮี้ยแล้วมันไม่ใช่หุ่นยนต์ครับ หุ่นยนต์เฮี้ยอะไรก่อนเหมือนพี่อะ หุ่นยนต์เฮี้ยอะไรก่อนครับหน้าตาอย่างนั้นอะไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วครับ งงว่ะเอองงกับไอ้แมปนี่ว่ะ วิเจอแล้วทุกคนกุญแจ มาอีกแล้วเครื่องจักรกูมาอีกแล้ว เครื่องจักรสังหารอะเครื่องจักรเบียวอะ เครื่องจักรแบบนี้กูไม่กลัวหรอกครับเออเจอในชีวิตจริงไงกูยิงกระบาลให้ด้วย ทุกคนพี่ขอสารภาพนะพี่กลัวหุ่นยนต์พี่ไปแล้วเด้อไม่อยากอยู่แล้วแม่จ๋า โอ้โหเสือกมีรหัสอีกเออ 1047
Nope.
กลัวหุ่นยนต์น่ะกลัวหุ่นยนต์น่ะไม่ชอบอ่ะ กลัวเทคโนโลยีกลัวเทคโนโลยี นี่รหัสทุกคน86 8610 8610ประเด็นต่อไปคืออะไรรู้ไหม ทางออกอยู่ไหน8610ประเด็นต่อไปคือทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่นี่ปะ น่าจะไม่ผิดทางออกมันควรจะอยู่แถวๆนี้สิ เฮ้ยไม่เคยขนลุกเลยนะแบบว่าเล่นแมป Roblox แล้วไม่เคยขนลุกอะไรแบบนี้เลย เจอไอ้หุ่นยนต์นี่ขนลุกจริงว่ะทุกคน8610เออไปแล้วจ้าแม่จ๋า ความกลัวต่อไปนะครับกลัวกระจกเว้ยอันนี้น่ากลัวว่ะทุกคน มีใครที่ไม่กล้ามองกระจกไหม กลัวหน้าตาตัวเองอะไรอย่างงี้ปะ มีใครกลัวกระจกไหมแบบกลัวหน้าตาตัวเองอะหรือว่ากลัวอะไรก็ตามที่มันอยู่ในกระจกอะ สำหรับพี่คือพี่ไม่กลัวนะครับเฮ้ยเพราะว่าพี่หล่อนะครับเอ้ส่องกระจกบ่อยอะส่องทั้งวันอะไม่กลัวหรอกแค่นั้นแหละเพราะว่าเราหล่อเออ เอ๊ได้พี่เทพล้อหล่อหน้าพี่เทพล้อหล่อ หล่อจังเลยหน้าเรา มาแล้วกระจกเอออันนี้มันดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเว้ยมันดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเว้ย ทำไมอ่ะดูหน้าตัวเองแล้วไงต่ออ่ะ ให้เราจ้องมองหน้าตัวเองไปเรื่อยๆเหรอ ให้เราจ้องมองหน้าตัวเองไปเรื่อยๆปะ ฮัลโหลว่าไง ว่าไงตัวเราหน้าตาดีจัง เอาใครคิดว่าพี่หล่อบ้างครับคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยใครคิดว่าพี่หล่อบ้างครับเอ้ยหน้าตาดีขนาดเนี้ยนึกว่าดารา ลดแสง ลดแสงแล้วไงอ่ะ เฉยๆอ่ะ ปิดไฟแล้วหน้าอย่างดำอ่ะจะมองเห็นไหมเนี่ย หน้าอย่างดำอ่ะจะมองเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะตัวพี่เป็นอะไรไม่รู้ทุกคนตัวพี่เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ตัวพี่มันสับพังยิกสับพงกเองอ่ะ เฮ้ยหัวพี่เป็นอะไรอ่ะน้อง มีเสียงเปิดประตูด้วยมันจะมี jump scare ไหมอ่ะ มี jump scare ไหมอ่ะ แค่หน้าตัวเองปกติกูยิ้มกูก็กลัวแล้วครับเออ ไอ้นี่มาสั่นหัวงิกงิกงักงักอีก มีอะไรอีกไหมนอกจากสั่นหัวงิกงักงักไปมา หมดยัง ว้ายเฮีย มีอีกไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน เสียงมันก็ค่อยใกล้เข้ามาเอ๊ะพี่เดฟกลัว มา jump scare พี่น้องมันจะ jump scare พี่กลัวเอ๊ะกูกลัวการ jump scare พี่ว่าทุกคนก็น่าจะกลัวนะฉันนั่นฉันหรอเอ้ยมีคำว่าฉันแล้วมีเครื่องหมายแบบ คำถามอะมันจะ jump scare กูเสียงดังโปกูเปิดเสียงไว้ดังด้วย อีกนานไหมอีกนานไหม มี ฉันมี ฉันเอ้ยมันสลับคำไปมาทุกคน มีฉัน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  ตัวละครกูยังหลอนน่ะ ใครบางคน ใคร เอ้ยกระจกสั่นกระจกสั่นเอ้ยมันจะ jump scare พี่น้องบางสิ่งบางอย่าง เมื่อ jump scare พี่มันจะ jump scare พี่แล้ว ใคร เออกูรู้แล้วใครใครล่ะกูจะรู้ไหมล่ะเออ ใครบางคน บางสิ่งบางอย่างอีห้องมันแดงขึ้นเรื่อยๆว่ะน้อง ห้องมันแดงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรอ่ะตัวเหี้ยอะไรมันแวบไปแวบมา Herobrine หรือเปล่าวะ Herobrine หรือเปล่า Herobrine มีจริงทุกคน เออกลัว Herobrine เอกลัว Herobrine ในไหมครับ เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวแล้ว ไหนอ่ะอีกนานไหมอีกนานไหม เว้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกูพี่เทพอีกคนมาแล้วหัวโล้นๆอย่างนั้นใช่เลยกูอีกคนนึง <laughs> กูอีกคนนึงใช่ไหมนะหัวโล้นอย่างนั้นอะ หัวโล้นๆหูกลางๆอย่างนั้นอะกูดูทรงแล้วกูอีกคนนึงอะ ว้ายไม่ใช่กูดีว่าหน้าอย่างเหี้ยครับหน้ากูหล่อกว่าเยอะ jump scare กู โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ map เอาชนะความกลัวต่างๆนะครับ อันนี้มันยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะพี่ยังไม่ได้ไปทำนะครับเดี๋ยวเอาไว้ทำเป็น EP 2 นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วน้องๆกลัวอะไรกันบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันเยอะๆนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย